เปิดคอมเมนต์ชาวมาเลเซียหลังสื่อมาเลเซียตีข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลมาเลอนุมัติงบ 11,700 ล้านบาทสร้างกำแพงชายแดนไทยมาเลมาเลเซียให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามพรมแดนและใช้เป็นกำแพงกั้นน้ำท่วมกลายเป็นข่าวที่มาแรงแซงข่าวการสร้างกำแพงหรือรั้วบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาไปแล้วนะครับที่ทางสื่อมาเลเซียหลายแห่งนะครับได้ออกมาตีข่าวใหญ่ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมาเลเซียได้อนุมัติงบประมาณราว 1.5 พันล้านริงกิตมาเลเซียหรือแปลเป็นเงินไทยก็คือ 11,700 ล้านบาทเพื่อสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างรัฐกรันตันของมาเลเซียและประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณที่เรียกว่าตุมปัดถึงบริเวณตันเมาะลอที่มีความยาวเป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรนะครับแล้วถามว่าการที่เขาจะสร้างกำแพงครั้งนี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่ออะไรโดยเรื่องนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจของรัฐกลันตันมาเลเซียได้ออกมาเผยนะครับว่าการสร้างกำแพงครั้งนี้มีจุดประสงค์หลักก็เพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายและอาชญากรรมข้ามพรมแดนพร้อมทั้งใช้กำแพงนี้เป็นกำแพงกั้นน้ำท่วมบริเวณแม่น้ำโกลกในเขตรันเตาปันยังและปาซีมาสนะครับซึ่งการสร้างกำแพงครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปเนื่องจากภูมิประเทศของแม่น้ำโกลกที่กั้นระหว่างพรมแดนเนี่ยมีลักษณะแคบและตื้นทำให้ควบคุมความปลอดภัยได้ยากแม้จะมีเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นปัญญาประดิษฐ์โดรนหรือ CCTV ก็ตามนะครับซึ่งหลังจากข่าวคราวที่ทางสื่อมาเลเซียได้เผยแพร่ออกไปนี้นะครับก็ทำให้มีชาวมาเลจำนวนมากเลยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยชาวมาเลเซียท่านแรกเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าสร้างกำแพงแล้วจะเกิดผลดีนะครับโดยบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ดูแลชายแดนอย่างจริงจังปัญหาต่างๆมันคงจะไม่เกิดขึ้นความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการสร้างกำแพงนะครับโดยบอกว่านี่มันคือการป้องกันการลักลอบขนของผิดกฎหมายหรือป้องกันสัมพันธ์อันดีฉันพี่น้องของสองประเทศกันแน่คนที่ลักลอบขนส่งผิดกฎหมายมันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกความสัมพันธ์ที่ดีมีมาเป็นร้อยปีแล้วอาจจะถูกทำลายได้มันไม่จำเป็นต้องสร้างกำแพงคุณแค่ทำความสะอาดบริเวณริมแม่น้ำสร้างศาลาปลูกต้นไม้ติดตั้งไฟและแสงสว่างตลอดช่วงแม่น้ำพร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อสอดส่องความปลอดภัยก็พอแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวมาเลอีกคนมาเห็นแย้งนะครับโดยบอกว่าความมั่นคงของชาติต้องมาก่อนความคิดเห็นต่อมานะครับการสร้างกำแพงไม่สามารถป้องกันการกระทำความผิดของพวกตัวใหญ่ๆได้ มันเพียงแค่ป้องกันไม่ให้ผู้กระทำผิดรายเล็กรายน้อยเท่านั้นความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาเห็นด้วยกับการสร้างกำแพงนะครับโดยบอกว่ากำแพงนี้ควรจะสร้างตั้งนานแล้วนะแต่รัฐบาลท้องถิ่นของรัฐที่อยู่บริเวณชายแดนไม่ค่อยจะผลักดันให้มีการสร้างเลยมีคนตายหลายพันคนจากยาเสพติดเงินหลายพันล้านดอลลาร์ก็ถูกใช้ไปกับการคอร์รัปชันและลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายทำไมตอนนี้พวกเขาถึงเพิ่งจะมาคิดทำกำแพงความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเห็นด้วยอีกคนนะครับโดยบอกว่าควรจะทำตั้งนานแล้วสร้างกำแพงบริเวณตามแนวแม่น้ำโกลกหลายสิบปีก่อนตอนที่เรายังมีเงินเยอะทำไมไม่คิดจะทำทำไมถึงคิดจะมาทำตอนนี้ขึ้นมาความคิดเห็นต่อมานะครับมูลค่าของการลักลอบขนส่งผิดกฎหมายคือ 1.5 พันล้านคำถามก็คือตำรวจบริเวณชายแดนทำอะไรกันอยู่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงทางหนีทีไร่ของแก๊งอาชญากรรมนะครับถ้าหากมีการสร้างกำแพงแล้วเนี่ยโดยบอกว่าจะมีอุโมงค์ใต้ดินเกิดขึ้นหลายแห่งความคิดเห็นชาวมาเลคนถัดมานะครับเดี๋ยวจะมีหลายคนลักลอบเข้าประเทศจากทางเรือสินค้าทางทะเลความคิดเห็นคนมาเลคนถัดมานะครับทำยังกับว่ามันไม่มีเส้นทางอื่นที่จะให้พวกเขาลักลอบเข้ามากันแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับทำให้เสร็จก่อนเถอะแล้วค่อยพูดความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่เห็นด้วยกับการสร้างกำแพงนะครับโดยบอกว่าเผาผลาญเงินภาษีของประชาชนกันอีกแล้วความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงปัญหาการลักลอบขายของเถื่อนริมชายแดนนะครับโดยบอกว่าทำไมถึงเกิดการลักลอบขายของเถื่อนเหรอเพราะว่าความแตกต่างของราคาที่ชัดเจนระหว่างสองประเทศไงเล่าถ้าปรับราคาให้เท่ากันพ่อค้าที่ลักลอบขนของเถื่อนจะไม่มีทางทำอะไรได้เลยความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยกับการสร้างกำแพงอีกคนนะครับโดยบอกว่าสิ่งที่ควรยกระดับก็คือกำแพงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายในการบังคับใช้ของเจ้าหน้าที่ต่างหากไม่ใช่หมดเงินไปกับการสร้างกำแพงที่สูงเสียดฟ้าแต่ก็เถอะถ้ากฎหมายที่อยู่ในมือเจ้าหน้าที่ไม่เข้มข้นก็ย่อมมีทางที่พวกทำผิดกฎหมายจะหลบเลี่ยงได้อยู่ดีความคิดเห็นต่อมานะครับพวกคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะการลักลอบขนของเถื่อนมันก็ยังมีต่อไปไม่เชื่อคอยดูเถอะความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่เห็นด้วยกับการสร้างกำแพงอีกคนนะครับโดยบอกว่าในขณะที่ประชาชนในภาคตะวันออกยังขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานเช่นทางหลวงแต่พวกเขากลับมาสร้างกำแพงขึ้นมาซะงั้นความคิดเห็นต่อมานะครับมันมีการลักลอบขนส่งน้ำมันเถื่อนบางทีมันอาจจะมีท่ออยู่แถวบริเวณนั้นก็ได้ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับว่ากำแพงจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดโดยเข้ามาบอกว่าต่อให้สร้างป้อมปราการที่สูงเท่าต้นไม้ใหญ่มันก็ไม่สามารถยับยั้งการทุจริตได้ 100% หรอกปัญหาพวกนี้มันก็จะไม่หายไป ความคิดเห็นถัดมานะครับโอ้พระเจ้าการลักลอบขนส่งในทะเลมันจะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนความคิดเห็นต่อมานะครับไม่ต้องทำรั้วหรือกำแพงหรอกแค่ควบคุมพื้นที่และปรับบทลงโทษให้เหมาะสมก็พอแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับไม่ว่าพวกเขาจะเข้มงวดขึ้นแค่ไหนหากคนในและนักการเมืองเป็นคนกำหนดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ความคิดเห็นต่อมานะครับสิ่งต่างๆมันสามารถลักลอบนำข้ามมาได้โดยใช้โดรนความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลมาเลเซียนะครับโดยบอกว่าส่วนใหญ่แล้วฐานที่มั่นของพวกผิดกฎหมายจะถูกสร้างขึ้นบนที่ดินของฝ่ายรัฐบาลทำไมไม่มีการรื้อถอนออกเช่นเดียวกับที่พวกเขาไปรื้อถอนบ้านเรือนของประชาชนความคิดเห็นต่อมาคนนี้ไม่เห็นด้วยอีกคนนะครับโดยบอกว่าถนนมันยังสร้างไม่เสร็จเลยจะสร้างรั้วไปทำไมความคิดเห็นต่อมานะครับดีแล้วทำแบบนี้แหละเพื่อความปลอดภัยของพวกเราด้วยความคิดเห็นต่อมานะครับต่อให้สร้างกำแพงใหญ่แค่ไหนก็เถอะตราบใดที่ยังมีคนโกงกินรับสินบนการทำงานผิดกฎหมายก็จะไม่หายไป ครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับเมื่อเขาได้เห็นข่าวว่ารัฐบาลของพวกเขาเนี่ยได้อนุมัติงบประมาณ 1.5 พันล้านริงกิตมาเลเซียหรือคิดเป็นเงินไทย 11,700 ล้านบาทนะครับในการสร้างรั้วบริเวณพรมแดนที่มีความยาวประมาณ50 กิโลเมตรเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับและอยากให้มาเลเซียรีบๆสร้างโดยเร็วเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการคัดกรองและเป็นผลดีให้กับฝั่งไทยเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าการที่ขบวนการพวกนี้จะเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องยากขึ้นเพราะว่ามันผ่านการกรองจากเจ้าหน้าที่มาเลเซียมาแล้วระดับหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ามาเลเซียนี่มาแรงแซงทางโค้งไทยไปแล้วนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าจะสร้างกำแพงหรือรั้วบริเวณชายแดนกับกัมพูชานั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อข่าวนี้เพื่อนๆคิดว่าดีหรือไม่ครับที่มาเลเซียจะสร้างถ้าเพื่อนๆคิดอย่างไรเนี่ยก็บอกผมตรงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ